โรงเรียนบ้านเหล่าลันลาดบำรุง โรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา ตั้งอยู่เลขที่หนึ่งหมู่สอง ตำบลเวียงต้า อำเภอลอง จังหวัดแพร่ บนเนื้อที่กว่า สี่สิบ ไร่ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขตสอง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบห้า คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น ยี่สิบ คน ภายใต้การบริหารงานของนายเอกลักษณ์อินกัน ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านเหล่าลันลาดบำรุง บริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพแบบมีส่วนร่วม โดยมีคณะกรรมการสถานศึกษา นายพิเชษฐ์ปัญญาบุตร ดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และร่วมกับคณะบริหารงานสี่ฝ่าย คณะครู ในการวิเคราะห์และกำหนดวิสัยทัศน์ของโรงเรียนไว้ดังนี้ พัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บนพื้นฐานความเป็นไทย สู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยมีพันธกิจคือ หนึ่ง ส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศของผู้เรียนให้มีสมรรถนะตามศักยภาพ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีสมรรถนะตามหลักสูตร และทักษะที่จำเป็นต่ออนาคตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สอง พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความเชี่ยวชาญในการจัดการเรียนการสอนที่ตอบสนองทิศทางการพัฒนาประเทศ ส่งเสริมให้เกิดวัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้ขององค์กร สาม พัฒนาสถานศึกษาและระบบการบริหารจัดการศึกษาให้มีความปลอดภัย และสถานศึกษาสามารถจัดการศึกษาเพื่อเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ยึดหลักธรรมาภิบาล เน้นคุณภาพการศึกษา และบูรณาการการจัดการเรียนรู้ สี่ ส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชากรวัยเรียนในเขตบริการทุกคน ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง และมีคุณภาพ เพิ่มโอกาสความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำ ให้ผู้เรียนทุกคนได้รับการบริการทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ห้า พัฒนาระบบการบริหารจัดการของโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล พัฒนาและปรับปรุงอาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้ ภูมิทัศน์และสภาพแวดล้อม ให้มีสภาพที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และการเรียนรู้ตามธรรมชาติที่เต็มศักยภาพ โรงเรียนบ้านเหล่าลันลาดบำรุง เป็นโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา มุ่งเน้นผู้เรียน พัฒนาคุณภาพการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตามแนวทางการปฏิรูปการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ยึดหลัก สาม อาร์ แปด ซี มาอย่างต่อเนื่อง โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ในรูปแบบต่างๆ และส่งเสริมทักษะที่สำคัญในการใช้ชีวิตและการทำงานดังนี้ ทักษะวิชาการ โดยโรงเรียนเน้นให้นักเรียนได้อ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น และได้ส่งเสริมให้นักเรียนเข้าแข่งขันกิจกรรมทักษะทางวิชาการต่างๆ เช่นการแข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับกลุ่มโรงเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เป็นต้น สอง ทักษะชีวิต ได้จัดกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ทำให้ผู้เรียนมีทักษะชีวิตในด้านการคิดวิเคราะห์ ตัดสินใจ แก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงในสังคม เช่น กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมแนะแนวการศึกษา เป็นต้น ทักษะอาชีพ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ เพื่อให้นักเรียนได้ค้นหาความถนัดของตนเอง และสามารถวางแผนในการเรียนต่อเมื่อจบการศึกษาภาคบังคับได้ ซึ่งทักษะอาชีพนั้นยังส่งผลให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน แบ่งเบาค่าใช้จ่ายในครอบครัว ทักษะ ไอ ซี ที โรงเรียนได้ส่งเสริมสนับสนุนการใช้เทคโนโลยีให้กับนักเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ให้มีความรู้ความเข้าใจต่อการใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์ เหมาะสมและเกิดประโยชน์ ทั้งนี้ได้มีการติดตั้งเครือข่ายอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ครอบคลุมทุกพื้นที่ทุกอาคารเรียน ทักษะด้านภาษาอังกฤษ ได้จัดสรรตำแหน่งครูเอกวิชาภาษาอังกฤษโดยตรงเพื่อจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียน โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนได้มีการพัฒนาด้านการใช้ภาษาอังกฤษ และจัดกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงความสามารถด้านภาษาอังกฤษ เช่น กิจกรรมวันคริสต์มาส กิจกรรมภาษาอังกฤษวันละคำ เป็นต้น นอกจากโรงเรียนจะมุ่งพัฒนาคุณภาพการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแล้ว ยังให้ความสำคัญต่อการพัฒนาทางด้านสังคมและจิตใจ โดยการปลูกฝังด้านศีลธรรม จริยธรรม ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน มุ่งเน้นให้นักเรียนได้ทำความดี มีจิตอาสา เห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน มีจิตสำนึกความเป็นพลเมืองดี เพื่อให้นักเรียนได้เติบโตเป็นคนดีของสังคมและของประเทศชาติ โรงเรียนบ้านเหล่าลันลาดบำรุง มีการทำงานร่วมกับหน่วยงานหรือองค์กรอื่น ในลักษณะของเครือข่ายความร่วมมือ คือการประสานความร่วมมือ การทำงานร่วมกัน และการมีส่วนร่วม เพื่อสร้างความยั่งยืน ในความสัมพันธ์ของทุกฝ่ายที่เข้าร่วมดำเนินการ มีส่วนร่วมก่อให้เกิดผลดีต่อการขับเคลื่อน พัฒนาโรงเรียนและพัฒนานักเรียนร่วมกันอย่างต่อเนื่อง จากการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในทุกมิติในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งผลให้โรงเรียนบ้านเหล่าลันลาดบำรุง ได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับประเทศ ประเภทกลุ่มยุวเกษตรกร และที่ปรึกษากลุ่มยุวเกษตรกร เด็กหญิงเปี่ยมคอนอุดตุ้ย ได้รับรางวัลสมาชิกยุวเกษตรกรดีเด่นอันดับที่สาม ระดับประเทศ โดยได้เข้าร่วมพิธีพระราชทานโล่รางวัลจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ในงานพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานคร ได้รับรางวัลองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับจังหวัดแพร่ ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่สี่ติดต่อกัน จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ ได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขตสอง ได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาที่มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศระดับดีเยี่ยมในการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขตสอง มีผลการสอบระดับชาติ การสอบการอ่าน อาร์ ที Reading Test สูงกว่าระดับประเทศ ผลการสอบระดับชาติ เอ็น ที National Test สูงกว่าระดับประเทศ ผลการสอบระดับชาติ โอ เน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศ ได้รับรางวัลโรงเรียนดนตรีไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ระดับดี จากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด็กชายสุริยพงษ์มูลสุข ได้รับรางวัลผู้เป็นแบบอย่างที่ดีของเด็กและเยาวชน ในด้านศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม กิจกรรม วัฒนธรรมวินิต ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับจังหวัดแพร่